ปาวานในที่สุดเราก็มาถึงทะเลกันแล้วกว่าจะมีเวลามากันได้เนอะปอนอยากเล่นน้ำไหมครับ
เอาอันครับ
เราเช่าห่วงยางกี่อันดี
เอาสองอัน
เอ๊ะรหัสอะไรนะอยู่ๆก็ลืมซะได้ทำไงดีเนี่ยสงสัยเราต้องกลับเข้าเมืองไปธนาคารกันแล้วสิ
เจอละ
ฮ่านี่เราต้องทิ้งทะเลสวยๆตรงหน้าไปจริงๆแล้วเหรอเนี่ยปาวานต้องเสียใจมากๆแน่ๆเลยทริปในฝันมันจะพังง่ายๆแบบนี้ไม่ได้สิ
ไม่มีห่วงยางแต่ยังมีห่วงใยนะครับแฮ่ลืมรหัสไม่ต้องไปธนาคารก็ได้นะครับ
จริงเหรอดีจัง
เดี๋ยวนี้เขาตั้งรหัสใหม่ในแอป SCB Easy ได้เองแล้วแป๊บเดียวก็เสร็จครับ
ทำยังไงล่ะคะคุณช่วยสอนนันหน่อยได้ไหมคะ
ก็แค่เปิดแอป SCB Easy ขึ้นมา แล้วทำตามนี้เลย เมื่อต้องใส่รหัสพิน ให้กดลืมรหัสพิน ระบุเลขบัตรประชาชน วัน เดือน ปีเกิด และกดถัดไป ใส่เลขบัตรเดบิตและรหัส เอ ที เอ็ม หรือเลขบัตรเครดิตและวงเงิน จากนั้นกดถัดไป เลือกเบอร์มือถือเพื่อรับ โอ ที พี และกรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับ ตั้งรหัสพินใหม่ และยืนยันรหัสพินอีกครั้ง เปลี่ยนรหัสพินสำเร็จ กดถัดไปเพื่อเข้าใช้งาน
โอ้โหสุดยอดตั้งรหัสผ่านได้เองไม่ต้องไปธนาคารแบบนี้เราอยู่ทะเลได้ยาวๆเลยนะปาวาน
ดูลูกคุณจะดีใจมากเลยนะครับ ได้เที่ยวกันต่อ
อันนี้หลานของฉันค่ะฉันยังโสด
Yes งั้นเย็นนี้เราไปกินข้าวกันไหมครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
อุ๊ยดีใจจังงั้นนันไม่เกรงใจแล้วนะคะไปะปาวานเดี๋ยวคุณลุงจะเลี้ยงพวกเราไปกินข้าวกันเถอะ
โห ลุงเลยเหรอครับ ไปประมาณเราไปกินข้าวกันเถอะ
ค่ะ
มีแอป SCB Easy
มีเวลาดีๆทุกวัน